ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวยูทูบทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับคือพระเครื่องต่างๆครับผ่านช่อง YouTube ประภาส ขอบพิมายนะครับ ก็กลับมาพบกันเป็นประจำนะครับ ก็ เกี่ยวกับคลิปพระเครื่องนะครับแม่ลิมกิมผงต่างๆนะครับ ก็นำมาลงให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เป็นการฆ่าเวลานะครับเวลาว่างนะครับ หรือ นักสะสม นะครับ บางท่านสนใจนะครับก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ ก็ยินดีแบ่งปันนะครับ ถ้าเข้าตาเซียนนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ ถ้าหากไม่เข้าตานะครับ ก็ผ่านนะครับเนาะ <laughs> ก็เท่านั้นเองนะครับ ก็ดูเล่นๆนะครับ เป็นการฆ่าเวลานะครับในช่วงโควิดนะครับ ไปไหนไม่ได้นะครับอยู่บ้านนะครับ ไม่มีอะไรทำนะครับ ก็เปิดนะครับช่องประภาสเข้ามาดูมาชมได้เลยนะครับ ก็จะมีพระเครื่องต่างๆ ให้ได้ชมนะครับ ชอบก็สอบถามเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะ ก็ฝากด้วยนะครับเข้ามาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจนะครับ หาพระ ต่างๆ มาลงให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก็จะรวมถึงพระเก่าพระใหม่นะครับ พระเลียนแบบต่างๆนะครับ หรือพระแท้นะครับ ก็มาลงให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ครับสำหรับองค์นี้นะครับก็จะเป็นกำแพงเขย่งนะครับ นี่นะครับ เก่าเลยทีเดียวนะครับองค์นี้นะครับ นี่นะครับ นี่หากท่านใดสนใจนะครับ ชอบก็ทักเข้ามาได้นะครับ ยินดีแบ่งปันนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ไหนๆก็เข้ามาแล้วนะครับ ก็ขอ ฝากด้วยนะครับ กดติดตามกดไลค์ให้แชร์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับ หากว่าชอบก็ทักเข้ามานะครับ ไม่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะ ก็คงต้องทิ้งท้ายไว้เป็นตัวนี้นะครับ พบกันใหม่นะครับคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ